และสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการลงทะเลครั้งแรกของแพรนะคะ
คืออะไรยังไงเช่นไรแล้วก็
ยาก
คือเรียนฟรีได้ดีอย่างไรฟรีได้ดีอย่างไรอะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวมาพี่อยู่ตรงนี้
มันไม่เหมือนในสระแม่ 91เต็มถังค่ะ ทาดา สวย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเดฟ <laughs> Parewa.Channel ค่ะ สำหรับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เรากำลังจะออกทริปกันนะคะทุกคนก็ขับรถมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ 10 โลนะคะ แล้วก็มาแวะเติมน้ำมันที่บางจากทำไมกูพูดซ้ำพูดซ้อน 3 2 1 แล้ววันนี้ทริปของเรานะคะ ทุกคนเรียกได้เลยว่าเป็นกิจกรรมที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากพอสมควรเพราะว่าเราได้ซุ่มไปเรียนหนึ่งอย่างมาค่ะทุกคน ก็คือวันนี้แพรจะพาทุกคนไปดำน้ำด้วยกันค่ะทริปของแพรเนี่ยจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวแพรจะเดินทางไปที่พัทยาก่อนนะคะ ไปทำการเข้าพักให้เรียบร้อย แล้วก็จะเดินทางต่อกันลุ้นตาแตกมากแม่ไปค่ะ คิดว่าระยะเวลาการเดินทางของเรานะประมาณ 2 ชั่วโมง ตอนนี้เวลาบ่าย 2ถึงพัทยาน่าจะประมาณ4 โมงก็โอเคเนาะยังไงเราก็ไม่ได้มีแผนทำอะไรอยู่แล้วนะคะแผนของเราจะอยู่ที่พรุ่งนี้หมดเลยตื่นเต้นนะแม่ ไปค่ะเดินทางกัน และสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการลงทะเลครั้งแรกของแพรนะคะ ลงได้แค่ประมาณแบบ 3 เมตรเอง วันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะลงได้เท่าไหร่เผื่อใครอยากจะมาเรียน Free Dive เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแพรจะขึ้นพิกัด อยากจะหาทะเลใกล้ๆนะคะ ที่แบบอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะคะ ที่พัทยาหรือว่าแสมสารที่นี่นะคะ ก็ตอบโจทย์สำหรับทุกคนมากพอสมควร แต่ถ้าสมมติว่าเราจะคาดหวังให้แบบน้ำมันเหมือนพวกทะเลใต้อะไรพวกนี้ไม่ได้นะคะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะมาดูกันว่าวันนี้จะไปได้มากสุดแค่ไหนนะคะนะจ๊ะรอบนี้แพรมาซ้อมนะคะ แพรไม่ได้มาสอบ จริงๆเราก็ควรจะสอบแบบเลเวล1เลเวล2เนาะถ้าเกิดว่าใครยังแบบไม่เคยเรียน Free Dive เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็แค่เรียนเฉยๆชิลๆแต่จริงๆแล้วมันก็ยากนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเก็บของนะคะ แล้วก็เตรียมลงเรือกันนะคะ ประมาณ 8 โมงนะคะ เรือจะเริ่มออกเดินทางไปค่ะ Let's go ดำน้ำครั้งแรก แล้วเราก็จะเปิดเผยหน้าคุณครูของเรา
คุณครูของคนนู้น
ใช่
ให้คุณจำคุณครูสวัสดีครับ
แล้วก็อันนี้คือครูเคียงนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็อันนี้คือครูไม่ใช่ยังไม่ได้เป็นขายหน่อย
นั่นนี่จะต้องใช้แค่คุณครูคุณขายอ่ะ
พี่ก็ไปตรงนู้นดิ
ครับ ให้ทำอะไรเนี่ยพี่ทำอะไร
ให้พี่บอกว่าการ free dive มันคืออะไรยังไงเช่นไรแล้วก็
ยากแล้ว
คือเรียน free dive ดีอย่างไร free dive ดีอย่างไรอะ <laughs> สรุป
มันขึ้นอยู่กับว่าเราเข้ามายัง
ก็ขับรถเข้ามาอันดับแรก
อันนี้เอา
เอาหนูจริงจังอยู่หนูจริงจังใช่เข้ามาด้วยจุดประสงค์อะไร
จริงจังอยู่ใช่ป่ะ ใช่
เออ
บางคนเข้ามาเพื่ออยากถ่ายรูปแต่ว่ารูปที่สวยๆอ่ะมันก็ต้องเก่งประมาณหนึ่งก่อนถึงจะทำได้แล้วก็
อืม อย่างเช่นรูปนี้
อ๋อนี่จะโชว์รูปตัวเองกันเนี่ย
ใช่
แต่บางคนก็เข้ามาเพราะว่าจริงๆจริงๆ freedive มันคือกีฬา
อืมอืม
มันเป็น extreme sport
อืม
เพราะฉะนั้น การที่จะเก่งได้มันก็ต้องมีการฝึกซ้อม
ซ้อม2 วันเรียกซ้อมไหม
ไม่เรียกเรียกว่าเรียน
<laughs> โอเค
แล้วแต่บางคนก็ทำได้เลยก็มี
มันแตกต่างจากการว่ายน้ำไหม
ไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันเลย
อืมไม่เหมือนกันหลายๆคนจะเข้าใจไงว่าแบบว่าเออ
เพราะเราดำลงไปใช่
free dive มันก็เหมือนแบบการว่ายน้ำแหละที่แรกหนูก็คิดอย่างนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่ามันง่ายไงแต่พอมาเรียนจริงๆก็คือ <laughs> ไม่ง่ายเลย
แต่นอกจากกีฬาแล้วก็การถ่ายรูปแล้วอ่ะ
อืม อืม
มันได้เรื่อง meditation ได้เรื่องจิตใจมันมีความสงบอยู่เวลาที่เราอยู่ใต้น้ำนิ่งๆแล้วลงไปสมมุติว่าเราเคลียร์หูได้นะ
อืม อืม
เออมันจะได้ความแบบ peaceful ได้ฟังเสียงหัวใจตัวเองได้แบบ
อืม อืมเพราะฉะนั้นใครสนใจก็
ติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า
เออ
Q Deep Shot
อืมราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถ้าอยากมาลองก่อน
อืม
5,900 เรียน1วันได้เรียนทฤษฎีทั้งหมดเลยแล้วก็ได้ลงน้ำช่วงบ่าย
วันหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่าอยากจะแบบครบสตูปเลย
วันหนึ่ง 11900ใช่แล้วก็รวม cer อยู่ในนั้นค่าผ่านแต่ว่าไม่รวมค่าออกเรือ
อืม วันนี้ตั้งใจมาแบบมาดูน้ำทะเลใช่แล้วก็มาดูแบบหลายๆคนอื่นเก็บข้อมูลใช
มาดูลาดราวว่ากูจะเอาไง่กันต่อกับกีฬานี้
กูยังคง3 เมตรอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นการฝึกตัวเองด้วยเป็นในตัวคือหนูไม่รีบไงใครรีบก็รอก่อน
อ่า กีฬานี้มันก็เป็นใช้จิตใจเป็นแทบจะ
อืม
90%
เมื่อคืนหนู ฝึกฟรีเดนอะไรนะ
Excel
<laughs> ฟรี ยาสีฟันอ่ะก็ไม่ใช่นั่นแหละหนูก็ฝึกแบบทั้งคืนเลยจนแบบไม่ได้หลับเลย แต่ว่าวันนี้สดใสมากใครสนใจนะคะก็ดิวดิฟช็อตเฮ้ย
คิว
แม่งเอ้ยกูเกือบจะถูกแล้วเชียว คิวดิฟช็อตนะคะไงก็ฝากด้วยจริงๆก็ไม่ได้สปอนนะคะทุกคนแต่แพรรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่น่าสนใจดีสำหรับคนที่ชอบกีฬาทางน้ำสำหรับวันนี้ก็ <coughs> วันนี้ก็
อร่อย
<coughs> หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นไปด้วยดี
อืมกะเพราหอมมาก
โอเคเราไปเจอกันที่ทะเลค่ะ ชูชีพฉวยอะเนี่ย วันนี้ก็ได้กลิ่นเค็ม ก็อยู่ทะเลมันก็ต้องเค็มเนาะ
เป็นไงกินยายังวันนี้
ยังไม่กิน
ยาแก้เมาอะนะเมาไหม
ไม่เมา
อ้วกไหม
ไม่อ้วก
โอเค
อุ้ยทุกคนแบบว่าไม่มีใครใส่ชูชีพเลยอะตื่นเต้นอยู่นะเนี่ยโอ้ my god อุ้ยมีปลาด้วยอะ หมายถึงปลาตายอะปลาตายอะ ถึงว่าเค็มๆสำหรับช่วงเช้านะคะ พี่ๆเขาก็จะสอบกัน แต่เราไม่สอบเราก็เลยจะนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนวันนี้ความลึกเท่าไหร่นะ20 เมตร ว้าว
เกือบ3 กิโลวันนี้
เพราะฉะนั้น กูจะลงทำไม20 เมตร แต่เราอาจจะลงไปว่ายน้ำเล่นค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นก็จอยๆแต่ว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายๆพี่ๆเขาน่าจะเล่นกันละเดี๋ยวอันนี้ก็ปล่อยให้เขาสอบนะคะครูจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเรา เป็นห่วงอะไรคะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก I'm okay I'm fine
Kincana, kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit.
ขำอะไร อมยิ้มเก่งเหลือเกินข้างบนมันใสมาก ข้างล่างมีอะไรไหมอ่ะ ไม่ใช่แบบมีอะไรให้หนูดูปะ งั้นไม่ลง ไม่มีก็ไม่ลง แล้วก็มีปลาการ์ตูน <laughs> หันหน้าแบบมึงคาดหวังอะไรอยู่อะ <laughs> ไฟติ้งค่ะคนสอบวู้ฮู้ขอเสียงหน่อยโอเคมีกูคนเดียว <laughs> ลงเลยเหรอ
ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวมาพี่อยู่ตรงนี้
มันไม่เหมือนในสระนี่ แล้วลงไปหนูต้องเคลียร์จมูกเลยปะ
เคลียร์เลย เดี๋ยวหนูจะรู้เองว่ามันต้องเคลียร์ตอนไหน
พี่เอาหน้าลงไปยังไงอะ
ใส่ไปเลย เหมือนเชิญธงชาติอะประเทศไทยรวมเนื้อชาติ
อุ้ยแล้วมันมีปลาด้วยค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะพักทานข้าวกัน ก็เดี๋ยวตอนบ่ายเราก็ค่อยลองดักครั้งแรก
แท้เด ทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วค่ะ
วันนี้เราก็ได้สถิติ ใหม่ คือทีแรกอะแพรคิดว่าแพรแบบว่าได้สูงสุดเนี่ยประมาณ3แล้วไม่เกิน5เมตรนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ไป7เมตรรอบหนึ่งรู้สึกดีมากๆ ถือว่าเป็นก้าวแรกค่ะ และก้าวต่อไปก็ล้ม <laughs> ถือว่าเป็นก้าวแรกแล้วก็เป็นก้าวที่ดีแล้วเดี๋ยวรอบหน้าก็อาจจะมีไปใหม่ต่ออีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้นะคะ อากาศดีมาก เก่งมาก เก่งมาก ที่ทนกูอยู่ข้างล่างแบบไอ้ลงมาลงมาอย่างเงี้ย
มาพี่อยู่ตรงนี้ ลงมา
และนี่ก็จะเป็นกิจกรรมทั้งหมดนะคะของดำน้ำลงทะเลครั้งแรกก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะค่ะว่าแพรค่อนข้างที่จะอัตคัดนะคะ แล้วก็หลายๆคนเอาใจช่วยอยู่สม่ำเสมอ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อดทนรอแม้จะด่าในใจเราก็โอเค เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพรวาและทีมงานในคลิปต่อไป รอบหน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ไปจังหวัดไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ วันนี้ see you again next time bye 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 กัปตัน bye ไอ้นั่นชื่ออะไรนะ พ่อหนุ่ม take a photo bye bye เออเขารู้ความว่ะ bye bye ค่ะ เจอกันทริปหน้าค่ะ
Yeah.